ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว LiitoKala นะครับ เป็น LIT 202 นะครับ 202 ก็คือสามารถชาร์จแบตได้ 2 ก้อนนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลย นะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะก็จะมีสาย USB มาให้นะครับ แล้วก็คู่มือ นะครับคู่มือ นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้ นะครับ ก็จะชาร์จได้ 2 ก้อน นะครับ มีสาย USB มาให้ครับ แต่สั้นแต่ผมไม่ได้ใช้ นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ชาร์จ นะครับ มาดูสเปคกันนะครับ LiitoKala นะครับ Input นะครับเป็น 5 โวลต์ นะครับ 2 แอมป์ นะครับ Output ก็จะเป็น 4.35 3.65 4.2 1.48 นะครับ DC 5 โวลต์ นะครับ 1000 มิลลิแอมป์ นะครับ พอมองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมลองโฟกัสให้ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง นะครับใช้งานดู นะครับก็ อันนี้พอดีผมก็ได้มา ของหูเว่ยนะครับ 2 แอมป์เหมือนกันนะครับที่ชาร์จ เสียบปลั๊กครับ เปิดสวิตช์ อันนี้มันมีข้อดีอีกอย่างนะครับก็คือ สังเกตมี output นะครับ ฐานก้อนขวามือนะครับตรงนี้ นะครับ มันจะเขียนเอาไว้ว่า เป็น for USB output นะครับ ตรงนี้ นะครับก็คือ สามารถ ชาร์จแบตได้ นะครับ เดี๋ยวผมลองเสียบดู ครับผม ก็สามารถชาร์จได้นะครับ ชาร์จได้ก็คือ 0.5 แอมป์นะครับ แล้วก็ 1 แอมป์นะครับ 0.5 ก็จะชาร์จเรื่อยๆนะครับ 1 แอมป์ก็จะชาร์จเร็ว นะครับ วิธีการใช้ก็กดโหมดนะครับ กดค้าง นะครับก็จะขยับมาที่ 1 แอมป์ นะก็จะชาร์จเร็วนะครับ กดค้างอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับไปที่ 0.5 แอมป์ นะครับ เดี๋ยวลองเอาถ่านมาลองชาร์จดู นะครับ ครับ อันนี้คือถ่านนะครับ 18650 นะครับ ก็ลองมาชาร์จดู นะครับ ตัว ที่ชาร์จนะครับเขาก็จะ detect เอง นะครับว่าเป็น นะครับไอออน 3.7 โวลต์นะครับก็คือถ่านตัวนี้ นะครับแล้วก็จะบอกปริมาณของถ่าน นะครับชาร์จได้ 2 ก้อนพร้อมกันเลย นะครับ เขาก็จะ detect ครับ ถ่าน 2 ก้อนนี้ เกือบจะเต็มทั้งคู่ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับน่าสนใจก็คือเป็น power bank ในตัว นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาที่ชาร์จออก นะครับ แบตเต็มนะครับ ก็จะลองใช้ เป็นหัวนี้แล้วกัน นะครับหัวไฟเทค นะครับอันนี้ผมซื้อมาเล่นๆนะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้ นะ แค่นี้ ถ้าเกิดอยากได้ความจุเยอะเราก็ใช้ตัวถ่านให้เยอะนะครับก็จะเป็น power bank แต่เสียดายมันใช้ ด้านขวาได้ด้านเดียวนะครับ เนี่ย ก็สามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้อะไรได้ นะครับแต่โทรศัพท์ตอนนี้ผม <laughs> บันทึกวิดีโออยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาไม่ถึง200 บาท นะครับแต่ก็ชาร์จได้ดีเต็มตัด นะครับ กลับมาชาร์จเหมือนเดิม ปึ๊บเขาก็จะเปลี่ยนโหมดแล้วก็ detect ถ่านตัวนี้ นะครับ ชาร์จอีกก้อนหนึ่ง ครับผม แบตก็จะชาร์จ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ